วันนี้ก็อยู่กับช่อง TenMini Bike Rider นะครับ เอ่อวันนี้นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ที่อยากทำโซ่สีเขียวนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ นะครับปากกายูนิเพนนะครับหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ ราคาอยู่แท่งประมาณหกสิบเก้าบาทนะครับ ก็เราไม่ต้องไปซื้อ พวกแบบโซ่แพงๆนะครับ เราก็ซื้อเป็นพวกแบบปากกานี้มา paint เอานะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องล้างโซ่นะครับ ล้างโซ่เสร็จเราก็ เอาผ้าแห้งนะครับ เช็ดเช็ดให้สะอาดใช่ไหมพอเช็ดให้สะอาดเสร็จเนี่ยเราก็เขียนไปแบบนี้เลย นะครับ เขียนไปประมาณนี้ ครับ เขียนจนหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขียนไปเรื่อยๆ นะเขียนไปประมาณนี้นะครับ เนี่ยเขียนไปประมาณนี้ผมก็ไล่เขียนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีครับผม
Two thousand years later.
อันสุดท้ายแล้วทุกคนนี่นะครับ พอเราระบายเสร็จนี้ใช่ไหม ก็ไล่ไปทุกอันเลย ไล่ทุกอันเสร็จผมว่ามาไล่เก็บอันที่มันเป็นแบบไม่เหมือนเพื่อนนะครับ อย่างอื่นมันลงร่องนะนี่ผมว่ามันไม่ลงผมก็แซะลงไป ให้มันแบบสีมันลงไปนะ อ่ะผมว่าประมาณนี้อ่ะไล่ลงไป ไล่เก็บงานนะครับทุกคน กล้องไม่โฟกัสวะ โฟกัสดีป่ะ อ่ะ อ่ะโอเค นะไล่เก็บประมาณนี้นะทุกคน นะครับประมาณนี้เลย เขียนไล่ไปเรื่อยๆ อันไหนมันไม่เข้าผมก็ไล่ไป ไล่เก็บให้มันเข้าโอเค อ่ะของผมน่าจะประมาณนี้ครับเอ้ยเหลืออันนี้นึงนึง อ่ะ โอเคปิดฝาแป๊บ อ่ะเนี่ยครับปากกาตัวนี้โฟกัสยังวะ นี่นะยูนิเพชรนะตัวนี้นะหกสิบเก้าบาทนะครับหาซื้อกันได้ ก็ นะครับเดี๋ยวโฟกัสกันโอเค ทำเสร็จก็จะประมาณนี้ใช่ไหม เนี่ยดูมุมมองประมาณนี้สว่างขึ้น ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TenMini Bike Rider ด้วยนะครับผม
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.